ตอนนี้เราก็กำลังจะถึงทางแยกที่จะแยกไป อำเภอบ้านตาขุนแล้วนะครับ เมื่อกี้เราผ่านทางตรงยาวๆมานะครับก็ประมาณสามกิโลสี่กิโลได้นะครับตรงทางตรงยาวๆมานะด้านหลังนะครับ ก็ใกล้ถึงแยกแล้วนะเรา ตรงนี้เส้นทางนี้ เวลาที่บ้านเขาจะออกไปสุราษฎร์ธานีนะเขาจะออกทางนี้นะครับก็พอออกไปถึงทางแยกด้านหน้าเราก็จะเลี้ยวขวาไปนะครับ ก็จะไปอำเภอบ้านตาขุนแล้วก็ไปคีรีรัตน์นิคมนะครับแล้วก็เข้า กมสิบแปดนะเข้าสุราษฎร์ธานีนะครับเข้าในตัวจังหวัดนะ บ้านผมกับตัวจังหวัดน่าจะประมาณ เกือบเกือบร้อยกิโลนะไม่ได้ก็ผมว่าน่าจะเกือบเกือบแหละนะครับตรงนี้มันจะไกลหน่อยนะครับเพราะว่า อำเภอพนมเป็นอำเภอสุดท้ายแล้วนะของสุราษฎร์ธานีนะครับมันต่อแดนกับอำเภอ ปลายพระยาของกระบี่แล้วก็อำเภอกระปงของพังงานะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปทางอำเภอกระปงนะ ก็ขึ้นเขาสกแล้วก็ผ่านกระปงไป อ่าผ่านกระปงแล้วก็ไปอะไรนะไปตะกัวป่านะครับเดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายตรงนี้นะ ตรงนี้เป็นถนนสี่เลนหมดแล้วนะครับตรงนี้คือแยกบ้านปากรังนะครับด้านหน้านะเราเรียกว่าบ้านปากรังนะตรงนี้นะครับก็เป็นถนนสี่เลนหมดแล้วนะตอนนี้ก็ เส้นนี้รถที่ไปภูเก็ตจะผ่านทางนี้นะครับก็เดี๋ยวเรา เราจะตรงไปทางนี้ก่อนนะแล้วก็ อ่าภูเก็ตเนี่ยมันจะไปได้สองทางนะเราสามารถที่จะเลี้ยวซ้ายตรงนี้ไปออกอ่าแยกเขาต่อแล้วก็ไปทับปุดได้นะครับ แต่บางคนเขาก็วิ่งตัดขึ้นเขาสกเขาด้านหน้าไปนะไปเอ่ออุทยานแห่งชาติเขาสกแล้วก็ไป ตะกัวป่าไป เขาหลักนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะวิ่งเส้นนี้ไปนะก็ทางโอ้โหแบบดีมากนะครับทุกวันนี้นะเป็นทางสี่เลนเกือบหมดแล้วนะครับแถวนี้นะ ก็จากสุราษฎร์มาพนมเนี่ยเป็นสี่เลนหมดแล้วนะเมื่อก่อนตอนผมเด็กๆเป็นถนนสองเลนหมดเลยนะแถวนี้นะครับ ก็หลังๆมาไม่ได้ได้อยู่ที่บ้านนะไม่ได้อยู่นานกลับมาปุ๊บเป็นสี่เลนหมดเลยนะทางก็สบายเลยโล่งๆนะขี่ยาวๆนะครับไปภูเก็ตนะ จากนี้ไปภูเก็ตน่าจะสองร้อยกว่ากิโลเหมือนกันนะครับก็ยังไกลอยู่นะไปภูเก็ตนะครับ ก็ด้านหน้าทางกำลังสร้างนะเขาสร้างตรงทางแยกนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะผ่าเขาด้านหน้านั้นไปนะจะผ่านทางแบบลัดเลาะทิวเขานั้นไปนะด้านหน้านะครับ ในเขตของอำเภอพนมนะครับอำเภอพนมจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะ ด้านหน้าคือแยกปากทางคริสต์นะครับ ปากทางคริสต์ตรงนี้นะบ้านผมสามารถไปออกปากทางคริสต์ก็ได้นะออกได้ทางโน้นแล้วก็เราไม่ต้องมาเส้นนี้ไงเราออกมาปุ๊บเราก็เลี้ยว ไปเลยนะ เราก็เลี้ยวซ้ายไปเลยเราก็ไปออกพนมนะแต่ว่าวันนี้ผมไม่ออกไปทางนู้นนะเขาทำถนนใหม่อยู่ฝั่งนี้นะครับ ผมก็เลยออกมาทางนี้ดีกว่านะก็ซัดตรงยาวไว้นู่นเลยไปพนมนะครับวันนี้ก็สู้แดดหน่อยนะ อ่าตะวันตกนะครับเดี๋ยวแดดก็จะส่งเข้าหน้าเราแต่ว่าเราก็ไม่กลัวนะเพราะว่าเราจะขึ้นเขาสกนะมันป่าเยอะแถวนู้นนะตรงนี้เป็นวงเวียนนะครับวงเวียนกำลังก่อสร้างนะเราจะไปเราก็ต้องเลี้ยว เลี้ยวไหนล่ะเลี้ยวซ้ายไปก่อนอ่ะตีเลี้ยวขวาซ้ายไปก่อนแล้วก็เราจะวนรถไปทางนี้นะ ก็จะวนรถไปทางนี้แล้วก็เราจะตีเลนซ้ายไปนะ ดูรถมาเยอะอยู่ รถเยอะนะครับวันนี้วันที่สิบห้าเดือนเมษายนนะร้อนมากเลยวันนี้ แบบร้อนสุดๆเลยนะครับ ตรงนี้เข้าวงเวียนนะแต่เราไม่เข้าวงเวียนนะเดี๋ยวเราไปสุราษฎร์นะเราไปพังงานะครับทางนี้นะ ก็ วันนั้นกลับมาแถวนี้มืดมืดแล้วนะผมขับไม่ค่อยถูกนะวันนั้นเพราะว่ามันมืดนะครับ ก็ตรงนี้นะครับมันเป็นสะพานอยู่นะ สะพานเล็กๆนะครับยังทำไม่เสร็จนะผ่านคลองอะไรนะตรงนี้คลองไม่รู้คลองอะไรนะจำไม่ได้นะครับตรงนี้นะมันจะเป็นคลองอยู่ถนนตรงนี้ตั้งแต่ ฝั่งโน้นทำสะพานอยู่นะแต่ว่ายังไม่น่าจะเสร็จน่าจะนานอยู่นะ เดี๋ยวเราใช้ขับช้าๆหน่อยตรงนี้นะรถไล่หลังมานะครับแซงกันยากนะมันเป็นถนนอ่าพานสะพานเก่านะสะพานตอนเมื่อก่อนนะครับ ก็รถยนต์เขาก็ไม่กล้าขึ้นไปนะ ก็อันตรายเราก็ กลางวันทำเวลาได้นะครับเรารู้ว่าตรงไหนมันเจอหลุมไม่หลุมนะแต่ว่ากลางคืนนี่ยากมากเลยนะขี่ยากผมไม่กล้าทำเวลาเลยกลางคืน โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ด้านหน้านะครับด้านหน้าเป็นอำเภอพนมนะครับ